สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่แดงก็จะพามาหาส่องเห็ดดำอีกแล้วนะทุกคน อันนี้เป็นทางขึ้นมา ให้ดูบรรยากาศตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะทุกคน ตอนนี้ลมแรงแรง นี่นี่ปลาเห็ดอยู่ฝั่งนี้ นี่ ปลาเห็ดประจำขาประจำเนาะของพี่แดง <laughs> เดี๋ยวเราไปส่องกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสวยๆสักหน่อย เห็นไหมทุกคน เห็นไหม อยู่ใต้ อยู่ใต้ใบสนเนี่ย เพียบ ที่จริงพี่แดงเห็นต้นมันตูมนะ แต่ว่าไม่ได้เก็บ พอดีมาสวนไง แล้วก็เลยขึ้นมาส่องดู อุ้ยเต็มเลย แต่ว่าวันนั้นน่ะ รีบไงก็เลยไม่ได้เก็บ วันนี้มาบานหมดเลยเห็นไหม <laughs> เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เพียบเลยเยอะแยะเลย เห็นไหมสวยมากเลย เดี๋ยวถ้าตุมๆมันจะสวยกว่านะ มันจะอร่อยกว่า ลมแรงมากเลยวันนี้เพื่อนๆ มันเข้าหน้าใบไม้ ผลิ <laughs> หน้าใบไม้ ร่วง หน้าใบไม้เปลี่ยนสีเนาะ เข้าแล้วนะเพื่อนๆ เดือน วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนตุลานี่เข้าแล้ว ดูสิ เพียบเลย เก็บกองกองไว้ก่อนค่อยตัดขา เพื่อนๆดู แตกหมดเลย บางอันก็เริ่มจะเน่าแล้ว เสียดายไม่ได้มาเก็บแต่แรก เห็นพี่แดงจะมาดูที่ไว้ <laughs> ดูที่ไว้แล้วก็ มาเก็บไง แล้วทีนี้มันไม่ว่างเลย เห็นไหม มองเดียวเนี่ย มองเดียว เสียอย่างเดียวดอกบานแล้ว ถ้าดอกตูมๆอาจจะดีกว่านี้ ดอกบานแล้วก็ ไม่เป็นไรแต่ดอกแต่เห็ดเนี่ย ถ้าบานแล้วเขาจะ หนอนกินเร็วมากเลยเห็นไหม นี่ เทียบเลย เพื่อนจ๋าดูเอาดูเอา เต็มพื้นที่เลย เนี่ยมองเดียวเนี่ยมองเดียวกันเลย พี่แดง แหวกให้ดูนี่แหวกหญ้าให้ดู นี่ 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 นู่น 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 เอาเยอะขนาดไหนเนี่ย จะเอาขนาดไหน <laughs> ตรงนี้ที่พี่แดงมาเห็นแล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้เห็นไหมที่กิ่งไม้เสียบเนี่ยแถวนี้ เพียบเลยยังไม่ได้แหวก ยังไม่ได้แหวกหญ้าดู แต่ว่าเนี่ยดูสิ มองเดียวกันเลยนี่นี่ นี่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 อุ้ยเห็ด โคนฝรั่งนะเพื่อนๆมันมันเหมือนเห็ดโคนฝรั่งเลยเพื่อนๆเพราะว่ามันขึ้นเวลามันขึ้นนะมันก็จะขึ้นเต็มพื้นที่เลย เยียบ มาเก็บกันนะเพื่อนๆ วันนี้จะเลือกเอาแต่ดอกโอเค เพราะว่าบางทีมันก็ บางดอกมันก็บานแล้วเนาะ บางดอกมันก็บานแล้วก็เน่า เริ่มเน่าแล้วนี่เห็นไหม ตรงนี้จะเน่าเลยเห็นไหมนี่นี่นี่เน่าแล้ว เลือกเอาแต่ดอกโอเคโอเค อันนี้เน่าแล้ว ดูสิดอกนี้ยังโอเคไหม ยังโอเคอยู่เพื่อนๆ ถึงจะบานแล้วแต่ขายัง เต่งอยู่ ขายังเต่งๆอยู่ ขาแน่น เยอะมากเลยเพื่อนๆ บางทีพี่แดงก็เหยียบนะ <laughs> เหยียบเพราะว่ามันอยู่ใต้ใบไม้ เวลามันอยู่ใต้ใบไม้เราก็จะมองไม่เห็นเนาะ ก็เหยียบไปแต่ไม่เป็นไร มันมีให้เก็บเยอะ มาเอาแค่ตรงนี้ที่ทำสัญลักษณ์ไว้ แค่นี้ก็เยอะแยะแล้วเพื่อนๆ เยอะแยะกระเตะขายหมูแล้ว เยอะจริงๆทุกคน เยอะมาก เยอะมากจ้า เห็ดโคนฝรั่ง เห็ดปวกฝรั่ง อันนี้มันไม่ต้องไปไกลนะเพื่อนๆ มันอยู่ข้างๆสวนพี่แดง ข้างๆสวน ดูทุกคน ทุกคนจ๋า มาช่วยคอยเก็บเห็ดนี่ เห็ดดำ เห็ดโคนฝรั่งนะทุกคน เห็ดโคน เห็ดปวกฝรั่ง จะเอาเยอะขนาดไหนเนี่ย อันนี้เน่าแล้วเห็นไหม ถ้ามันบานมันเน่าเร็วมากเลย ปีนี้เห็ดมันเยอะเพื่อน <laughs> เก็บทุกสารพัดเห็ด ช่วงนี้เห็ดดำขึ้นเนาะ อันนี้เน่าแล้ว นี่ก็เน่าแหละ เต็มพื้นที่เลย พี่แดงก็เบื่อเบื่อนะ ลง YouTube อ่ะ คือมัน มันเหนื่อยนะทุกคน เพราะว่า ไปเก็บเห็ดจนทำคลิปเห็ด ไม่ปังสักคลิปเลย เหมือน YouTube มันแกล้งนะ เหมือนมันแกล้ง เพราะว่าเราทำ ทำแบบว่าเราผ่านกฎมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วทีนี้เหมือนเราไม่ค่อยสนใจอะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนแกล้งเรานะทุกคน <laughs> ใส่อะไรลงไปก็ไม่ปังเลยนะ คนอื่นเขาเก็บเห็ดเขาปังกันเนาะ อันนี้นะ ชั่วโมงก็ไม่ขึ้น อยู่เหมือนเดิม มีแต่ลดลงลดลงงงงง บ่นนะ ขอบ่นหน่อย ดูเพื่อนๆ นี่ให้ดู จะแหวกให้ดู ยิ่งแหวกยิ่งเจอนะจ๊ะเห็ดเนี้ย เยอะมาก ตรงนี้ที่พี่แดงทำสัญลักษณ์ไว้นะทุกคน เห็นไหม นี่ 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 มีแต่เห็ด มีแต่เห็ด มองเดียวพันดอก นี่ มองเดียวนะเพื่อนๆ เนี่ยพันดอก อู้ยจะเยอะเอาไปไหนเนี่ย
ทุกคนจ๋า
จะเยอะไปไหนเนี่ย เห็ดเด้อ เห็ด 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 มันหลายคักหลายแหงหลายโพดหลายโพหลายกระโดกกระดีเด้อ เห็ดดำมากลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ เห็นไหม อุ้ย มันเปราะมากเลยเห็ดเนี่ย ดูทุกคนดู ดู ยังไม่แหวกหญ้าอีกนะนี่ดู ดูนี่ตรงนี้อีก เห็นไหม นี่ นี่ มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยทุกคน จะเก็บให้ดูนี่จ้ะ ผมบอกว่าเห็ดเนี้ย มันทำกินง่ายนะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหม ดูอันนี้แก่เลย แก่เร็วมากวันก่อนพี่มาตุ่มๆเลยเห็น มันเยอะจนไม่รู้จะเก็บดอกไหนก่อนแล้วเพื่อนๆ มันมี มันมีเยอะแยะอ่ะมันก็เลยไม่รู้จะเก็บดอกไหนก่อน มันเยอะจัด เดี๋ยวพี่แดงจะเก็บกองกองไว้นะเดี๋ยวจะให้ดูทีนะมองเดียวนะ นี่เพื่อนๆเขาบอกว่าเน่าเยอะมาก เพราะว่า เพราะว่าเรา ได้ปล่อยเขาทิ้งไว้ตั้งหลายวัน อันนี้ อันนี้ที่มันขึ้นมาใหม่นะ ดูทุกคน คนจ้า เก็บยังไงไหวนี่ ไม่หวาดไม่ไหวเลย ดงเห็ดนะดงเห็ด ปานมาปลูกไว้เลยนะทุกคน มันจะขึ้นใต้ใบสนนะเหมือนเห็ดฟางเลยเหมือนเห็ดฟางบ้านเราเลย แต่เขาเรียกมันว่าเห็ดโคนนะ พี่แดงเรียกมันว่าเห็ดโคน ภาษาที่นี่เขาเรียก ลาเนกริยัสนะเนกริยัสหรือว่าสีดำนั่นแหละ สีดำเห็ด เห็ดเดือน เห็ดเดือนหน้าใบไม้ เปลี่ยนสีนะเพื่อนๆเห็ดเดือนหน้าใบไม้เปลี่ยนสี เพื่อนๆจะแหวกให้ดูจะแหวกให้ดูจะได้ดู โอ้ยแตก เห็นไหม ดูเพื่อนๆดูปานมาเพาะไว้เนี่ย ปานมาเพาะไว้นี่ เห็ดโคนฝรั่งนี่ เห็ดโคนเห็ดบวกฝรั่งนี่เยอะมาก เยอะมากเยอะจริงๆนะโอ้ยแตก แกะออกมาแตกหมดเลย ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอ ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอ ดูทุกคนดูเห็นไหม เห็นไหม มีแต่เห็ด มีแต่เห็ด ขึ้นมาโอ้เห็นนี่แตกอันนี้หัวหลุด <laughs> หัวหลุด จริงๆแล้วพี่แดงอ่ะชอบเก็บเห็ดผึ้ง มากที่สุดนะแต่ว่าเห็ดผึ้งมันวายแล้ว <laughs> เห็ดผึ้งประเทศสเปนมันไม่ค่อยมีหรอกเพื่อนๆมันหายากมันต้องไปนู่นไปไกล ไปชายแดนประเทศฝรั่งเศสนู่น ขับรถไปไม่รู้กี่สิบกิโลเนี่ยดูเอาดูเอาเพื่อนๆดูเอา หวังว่าแฟนคลับเห็ดดำจะกลับมาหาพี่แดงนะ เพราะว่า พี่แดง เห็ดดำนี่เหมือนเห็ดนำโชคนะเพื่อนๆเพราะว่าพี่แดงผ่านกฎ YouTube จากเห็ดดำนะ พี่แดงอ่ะผ่านกฎ แล้ว YouTube มันไม่อนุมัติเนาะครั้งแรก มันไม่ยอมอนุมัติเพราะว่าพี่แดงไลฟ์สดไง ไลฟ์สดจนตาเปียกตาแฉะ ผ่านครบชั่วโมงผ่านกดเลย <laughs> YouTube มันก็ไม่อนุมัติ พี่แดงก็เลยแบบถึงช่วงหน้าเห็ดพี่แดงก็หาเห็ดนี่แหละ แล้วมันมันผ่านชั่วโมงจากคลิปเก็บเห็ดนี่แหละทุกคน คลิปเห็ดดำนี่แหละ ก็หวังว่าจะได้ผ่านอีกจากคลิปนี้ ดูเพื่อนๆ นี่คือเห็ดที่พี่แดงเก็บเมื่อกี้นะมองเดียวนะมองเดียวกันนะเพื่อนๆ ถึงมั้ง ถึงมั้งห้าร้อยดอกเนี่ยอยู่ในตะกร้าอีกนี่ ที่เดียวนะทุกคน เห็นปะ เห็นไหมว่ามันเยอะขนาดไหน กรี๊ดดังๆเลยกรี๊ด <laughs> เห็นปะ มองเดียวเต็มตะกร้า คืออันนี้คือพี่แดงมาส่งไว้ก่อนแล้วนะเพื่อนๆ แล้วมันมีเน่ามีอะไรเพราะว่าพี่แดงส่งเมื่อสามวันก่อนนะ แล้วเพิ่งมาวันนี้แล้วไอ้ที่มันบานมันก็เน่าเยอะเลยทุกคน เนี่ยไอ้พวกส่วนที่มันเน่าเนาะเยอะเลย ให้ดูให้ดู มองเดียว มองเดียวพันดอกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ถึงปะ มันน่าจะไม่ถึงหรอกเพื่อนๆ มันน่าจะประมาณสักร้อยสองร้อยดอกประมาณนี้แหละ จะไม่ถึงพันหรอก <laughs> พูดเอาเวอร์ไงนี่พี่แดงก็จะมาตัดเนาะ ใส่ตะกร้าเนาะ เพราะว่า พอแค่นี้แหละวันนี้ วันนี้เอาแค่นี้ <laughs> ที่จริงมันขึ้นเยอะเลยเพื่อนๆ ที่จริงพี่แดงเดินดูหลายที่แหละว่า แต่ว่า วันนี้คงไม่เอา คงไม่ขึ้นไปเอาแล้วแหละ เพราะว่าเอาแค่ตรงนี้ก็พอ ไว้เก็บอันหลังนะจ๊ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่มีคลิปเห็ดให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไม่มีคลิปเห็ดให้เพื่อนๆชมนะจ๊ะ ถ้ามาเก็บตอนที่พี่แดง ถ้าพี่แดงเห็นแล้วเก็บเลยวันนั้นน่ะ มันจะดอกยังตูมอยู่นะเพื่อนๆ มันยังไม่บานนะ มันจะสวยมากเลยดอกตูมมันจะแบบ ชอบอะ มันอร่อยอะ อืม ไอ้ดอกบานมันก็จะแตกจะอะไรเงี้ยนะ ชอบ ชอบเก็บดอกตูมมากกว่า นี่ ดอกบานแตกเนี่ยนะ แตกเร็วมากเลย ใส่ตะกร้าน้อยร้อยช่างของเรานะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน นั่งตัด นั่งตัดเห็ดเพลินๆเลย เรียบร้อยแล้วก็มาใส่ตะกร้ากันเลยนะจ๊ะ แค่นี้แหละ ที่เดียวมามอง เก็บมองเดียวกลับบ้านเลย จริงๆแล้วพี่แดงอะดูหลายที่นะ ดูแบบที่มันขึ้นเยอะๆ <laughs> ดูไว้แล้วแต่ว่ามันคงแก่หมดแล้วแหละเพื่อนๆ เพราะว่า ดูมาหลายวันแล้วยังไม่ได้ไปเก็บเลย จัดตะกร้าให้มันสวยงามนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วล้นแล้วนะจ๊ะล้นตะกร้าแล้ว สวยไหมสวยไหม ตะกร้าน้อยร้อยช่างของพี่แดงนะจ๊ะ เห็ดนี้ไม่ต้องเก็บเยอะ <laughs> เก็บตะกร้าน้อยพอ จริงๆแล้วพี่แดงเก็บ มาหลายวันเนาะแต่ว่าไม่ได้เก็บทุกวันนะทุกคนไม่ได้เก็บทุกวันนะเก็บวันเว้นสองวันเว้นสามวันนะก็ค่อยมาตัดต่อคลิปเอาเนาะ ก็เหมือนคนดูก็เหมือนว่าเฮ้ยทำไมเก็บทุกวันอะไรเงี้ยไม่ได้เก็บทุกวันนะเพื่อนๆเว้นสองวันเว้นสามวันบางทีก็เว้นอาทิตย์หนึ่งนะเออ เพราะว่าไม่ได้มีเวลามาทุกวันนะทุกคนเป็นยังไงล่ะสวยไหมสวยไหมเห็นไหมโอ้ งามเริดเสิร์สีเลยนี่จ้า พี่แดงก็กลับบ้านเนี่ยมองเดียวจริงๆนะหาที่เดียวนะเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้เดินไปไหนที่เดียว ก็เต็มตะกร้าแล้วก็กลับบ้านนะจ๊ะ มันมีเยอะป่าแถวเนี้ย มันมีเยอะ แต่ว่ามันค่อนข้างรกหน่อยนะเพราะว่ามันมันอยู่ใต้หญ้าอย่างเงี้ยมันก็อยู่นะใต้หญ้า เนี่ยป่าป่าข้างสวนพี่แดงเองนะจ๊ะ ไม่มีใครอะตอนเนี้ยมีดิฉันอยู่คนเดียวนะจ๊ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่แดงด้วยนะจ๊ะกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แฟนคลับเห็ดดำกลับมาได้แล้วนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า